สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหลุดว่อนคำสั่งสำนักพระราชวังสั่งลงโทษบิ๊กแดงปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตเพจ เฟซบุ๊ก ซี เอส ไอ แอล เอ ได้ออกมาโพสต์ภาพหนังสือคำสั่งสำนักพระราชวังที่ หนึ่งห้าศูนย์ทับสองห้าหกหก เรื่องลงโทษข้าราชการในพระองค์ฝ่ายพลเรือนให้ปฏิบัติหน้าที่เว้นโทษระบุพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์บิ๊กแดงโดนคำสั่งต้องกลับไปฟิตร่างกายใหม่เพราะปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตความรับผิดชอบคำสั่งสำนักพระราชวังที่ หนึ่งห้าศูนย์ทับสองห้าหกหก เรื่องลงโทษข้าราชการในพระองค์ฝ่ายพลเรือนให้ปฏิบัติหน้าที่เว้นโทษด้วยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายพลเรือนตำแหน่งรองเลขาธิการพระราชวังวงเล็บหกระดับสิบเอ็ดเลขที่ตำแหน่งอัตราเงินเดือน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทได้กระทำผิดวินัยกรณีไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการกล่าวคือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตความรับผิดชอบและมิได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทสำนักพระราชวังได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นความผิดวินัยฐานไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการตามข้อสี่วงเล็บสิบห้าภาคผนวดที่สิบสองแห่งระเบียบส่วนราชการในพระองค์ว่าด้วยการบริหารราชการบริพาทในพระองค์พ.ศ. สองห้าหกศูนย์และแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. สองห้าหกห้าจึงเห็นสมควรได้รับโทษให้ปฏิบัติหน้าที่เว้นโทษมีกำหนดสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกหนึ่งระหว่างปฏิบัติหน้าที่เว้นโทษให้ฝึกทบทวนตามสภาพร่างกายฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตราสิบห้าแห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์พ.ศ. สองห้าหกศูนย์จึงลงโทษพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ให้ปฏิบัติหน้าที่เว้นโทษมีกำหนดสามสิบวันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกหกระหว่างปฏิบัติหน้าที่เว้นโทษให้ฝึกทบทวนตามสภาพร่างกายทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมพ.ศ. สองห้าหกหกเป็นต้นไปพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุวิมลเลขาธิการพระราชวังขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ